สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการปั้นไอดีสายฟรีเป็น อี พี ที่ หก แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ผมปล่อย เอ เอฟ เค ไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมก็ อ่าผมก็ได้ฟาร์มเวลนะครับผมในตอนนี้ผมก็อยู่ที่เวล ยู สี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ขนนกผมก็เหลืออยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะผมก็จะ อ่าเก็บไว้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มกันอีกทีในอาทิตย์หน้านะครับ ผมคิดว่าเดือนนี้ผมอาจจะไปที่ ยู ห้าสิบ ได้นะครับผม โอเค ก็ หลังจากที่ผมฟาร์มเวลแล้ว ผมก็เอาตัว stage วิ่งมาวิ่งนะครับ ตอนนี้คะแนนผมก็อยู่ที่ สามแสนสองพัน แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาทำการรับรางวัลกันเลยนะครับ ก็จะมี ตั๋วกาชาแล้วก็เขี้ยวอะไรต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้ตั๋วกาชาผมก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไปเปิดตู้ธาตุมืดนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าอ่าเปิดตู้ธาตุมืดแล้วน่าจะมืดด้วยหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ อืม ผม ก็ quest รายวันผมเหลืออ่า พี วี พี แล้วก็ผสมอุปกรณ์นะ ก็ขอทำการ เคลียร์ quest รายวันกันก่อนละกันนะครับ แล้วเราจะไป ลุย stage ยากกันต่อนะ ผมคิดว่าตั๋วกาชาน่าจะมี ให้เก็บค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบ จะไปติดอยู่ที่ด่านไหนนะครับ โอเค ไอ ดี นี้ ตอนนี้ก็อยู่หลีทองสองแล้วในวันนี้ก็เป็นวัน reset หลีด้วยนะครับ แต่ว่า ผมอาจจะปล่อยจบทองสองนะ ผมน่าจะ ไม่พยายามดันขึ้นไปทองหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบบ ไอดีผมยังแค่นี้อยู่เลยนะครับ มันคงจะไป ยืนอยู่ทองหนึ่งยังคงจะไม่ได้นะ โอเค แค่ตอนนี้จะรีหาทีมตีก็ยังจะยากเลยนะครับ อืม ทีมนี้เหรอ เมกุมินเก้าดาวนะครับ บาวยม ลูเดียส บาวล็อก ขอรีละกันนะ ขอทำการรีแล้วกันนะครับ โอเค ทีมนี้ก็ ตึงเอาเรื่องนะครับผม แต่ว่าทีมนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะไหวนะ ต้องมาลองดูนะครับ โอเค ส่วนตัวผมมองว่า ไอดีผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการไอ้นี้มากนะครับผมในการปั้นตัวละครนะ แต่ว่าถ้าเปิดได้ตัวดีๆก็จะปั้นเลยนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัว พี ร้อยนะครับผม collabo ที่ผมจะทำนะ น่าจะเป็น อ่า ผมจำชื่อไม่ได้อะ จำชื่อแต่ตัวใน skill ได้นะครับอลิซาเบธนะ ของ collabo กินทามะนั่นเองนะครับ ผมน่าจะทำนะ แต่ว่ามันขาดตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าน่าจะทำในอนาคต เมื่อกบมันเหลือแล้วนั่นเองนะครับ อืม ตัว อ่า จุติเอ็กเรนเจอร์ไหวพริบน้ำครับ อ่าคาซึระโคทาโร่นะ สำหรับตัวนี้ที่ผมจะทำนะครับ ตอนนี้ตัว ultra ก็ บวกหนึ่งนะครับ ก็ ต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว ตอนนี้เราก็ต้องใช้ตัวธรรมดาทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ ก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เพราะฉะนั้นผมก็จะขาดเจ้าตัวโคทาโร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ ก็จะขาดทั้งหมด สามสิบสอง ตัว เพราะฉะนั้นต้องใช้กบแดงทั้งหมด สามสิบสอง ตัวในการทำ เป็น พี ร้อย Hyper Max นะ โอเคครับ เพื่อรางวัลที่เรียบร้อย เอ่อ ลูกแก้วมีทั้งหมด สองร้อย นะครับ อืม ของหลักๆให้แลกก็จะเหลือ ตัวปลุกพลังแลกมาก่อนเลย แล้วก็จะเป็น หินปลุกพลังนะครับ แล้วก็เขี้ยวนะ เขี้ยวนี่จำเป็นนะ หรือว่าผมจะแลกเขี้ยวก่อนดี แลกเขี้ยวก่อนละกันนะครับ โอเค แลกเขี้ยวมาก่อน แล้วก็อุปกรณ์ มีอะไรให้ตีบอกไหม หมวกลูดอฟ ขาดหนึ่ง ดาวกระจายขาดสอง โอเค งั้น เรามาตีบวก หมวกลูดอฟมันก่อนละกันนะครับ หมวกลูดอฟหนึ่ง เรียบร้อยครับ เราก็ ดาวกระจายลีโอนาร์ดนะครับ อืม ให้เป็นแม็กกันเลย ก็เป็นพลังชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบ นะ ตอนนี้คุณกินผมเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้าน ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แล้วก็โทชิโร่เนี่ย อ๋อ เป็นอัพธาตุมันก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าอยากได้แร่น้อยกว่านี้ก็ต้องเลื่อนไปลดแร่นะ อืม โอเคครับ ก็ ตะลุยหอคอยกันดีกว่านะ เราจะมา ด่านไหนที่เราเก็บตัวกาชาได้ เราก็จะมาเก็บมันก่อนนะครับ ด่านห้าสิบห้า เราก็ สี่สิบห้า ผมเก็บไปแล้ว สามสิบห้า เรียบร้อย โอเคครับ ก็คือด่านห้าสิบห้านะ เพื่อ รับตัวกาชานะครับ เล่นเป็นทีมพลังล้วน ใช่ไหม หรือว่าห้ามเล่นสายพลัง อ่า ว่องไวไหวพริบ จะเรียงตามระดับครับ เอาเป็นตีกงก็ได้นะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ได้ละมั้ง ดาวินชี โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นด่านกงใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ท่าน้ำเสียเปรียบ โอเคครับผม อ่าแล้วก็ปล่อยเพื่อนที่เลนที่มีกรงเยอะที่สุดนะครับ ไปเลย ถ้าน้ำเสียเปรียบแล้วนะครับ เราก็ต้องพึ่งตัวบินนะ อ่าตัวบินผมปล่อยไปเลนล่างแล้ว เลนกลาง โอเค เลนบนไหวไหมเนี่ย ย้ำที่เลนบนสักหน่อยละกันนะครับ เลนกลางไม่ไหว เลนบนไหวไหม ช้างก็ตีป้อมอยู่นะครับ ไม่ใช่ป้อมสิ ตีกงอ่า เลนกลางไม่ไหวนะครับผมตอนนี้ เลนกลางชิดหน้าป้อมแล้ว เลนบนไหวไหม ต้องให้เลนบนเจ็บ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทันอยู่ไหม เอ่ย ศูนย์วิ โอเค ได้ตั๋วกาชาเพิ่มมาสองใบนะครับผม เราก็ด่านที่ หกสิบสาม เราต้องมาเล่น หกสิบสาม ต่อนะครับ ห้ามใช้ไอเทมหอคอย ผมจะใช้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเล่นนะ เพราะว่าด่านนี้ผมไม่ได้ต้องการ อของ พิเศษอะไรซะส่วนใหญ่ เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับผม ไปกันเลยสำหรับด่านนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากเย็นมากนะครับ หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นบัฟธาตุไม้ด้วยนะครับ แล้วทีมผมก็มีตัว damage ธาตุไม้ด้วย เจ็ดตัวแล้วครับ แล้วก็เหลืออีกสามนะ เหลืออีกสามเลนบนหนึ่ง เลนล่างไหวไหม เหลืออีกสองได้มาอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับด่านนี้นะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายของหอคอยนะ ด่านสุดท้ายของหอคอยก็จะเป็น ห้ามใช้ไอเทมหอคอยนะครับ เพื่อรับตั๋วกาชาสองใบ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ปฏิบัติตามนะครับ เพื่อรับตั๋วกาชานั่นเองนะ ด่านที่หกสิบสี่ครับผมธาตุไฟเสียเปรียบไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นศัตรูน่าจะเป็นธาตุน้ำนะครับ เดาได้ง่ายๆเลยนะ โอเค เพราะฉะนั้นธาตุไม้ก็เก่งเหมือนเดิมนะครับ ย้ำที่ ตอนนี้เลนกลางไม่ไหวนะครับ มอนตึงจัด โอเค ปล่อยออกมาเลยครับ เลนล่างมีสามเลนกลางมีหนึ่ง เลนบนยังไม่โผล่ เลนล่างตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง มาสามครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องย้ำเลนล่างนะครับ จบเลยไหม จบเลยไหม เรียบร้อยครับ ก็ รับตั๋วกาชากันแบบนอนๆอีกสองใบ แล้วก็ stage สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไปลุย stage ยากกันดีกว่านะครับ stage ยาก ซึ่งอ่าส่วนตัวผมมองว่า ผมอาจจะไปติดอยู่ที่ ด่าน ขอดูทีมเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ยู แปดสอง มีมูนเยลลี่ เขาอาจจะไม่เล่นก็ได้นะครับ ผมไม่รู้อ่ะ อาจจะไปติด โซนด่านหนึ่งร้อยนะ ถ้าจะไปติดจริงๆนะครับ โอเคก็ขอทำการเล่นด่านยากกันก่อนเลยละกันนะครับ
Looking back, I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what
ก็ผมก็ทำการเคลียร์ stage ยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของวันนี้นะจำนวนหกดาบ ซึ่งอ่า ตอนนี้ตกกาชามีเท่าไหร่แล้ว สิบเก้า นะครับ ใน part มีอะไรให้รับไหม อืม กระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ยังไม่ต้องเปิดนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว ตอนนี้มันยังจะ ต้นเดือนนะครับ stage วิ่งก็ยังไม่จบเลยนะ เดี๋ยวผมคงไปวิ่งนอกรอบนะครับสำหรับ stage วิ่งนะ แล้วก็ขนนก ขนนกผมจะคิดว่าน่าจะฟาร์มได้อีกเยอะอยู่นะครับสำหรับเดือนนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังจะแค่ต้นเดือนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า เดือนนี้มันไปจบรอบที่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ก็เหลือๆนะ ผมคิดว่าน่าจะ ฟาร์มขนนกได้กันอีกยาวๆเลยนะครับ ถ้า อ่ ผมขยันฟาร์มหน่อยเนี่ย ก็อาจจะไป ยู ห้าสิบ ได้อย่างไม่ยากเย็นมากนะสำหรับเดือนนี้นะครับ แต่ว่า ถ้ามันขี้เกียจนะครับ ก็ตามนั้นแหละ ถ้าผมขี้เกียจฟาร์มมันก็อาจจะได้แค่ประมาณ ยู สี่สิบเจ็ด ยู สี่สิบแปด แต่จะพยายามฟาร์มทุกวันละกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ